อยากเอาใส่กระเป๋า
เอาตังไป
โอเคครับ
เอาตังค์ให้ผม เอาตังมาเอาตังมา
โอเคครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ตังนี้
ตังอะไร
สีเขียว
สีเขียวเหรอ
เอาหมดเอาตังอันนู้นมา
งั้นร้อยเจ็ดเก้าบาทครับ เอาไปเลยครับ
โอเคครับ
โอเคครับเดี๋ยวจะไปครับ เดี๋ยวฉันไปนาเบิร์ดครับ ฉันไม่มีตังค์ซื้อครับ ฉันต้องเอานมไปครับ พี่วินอยากกินนมเจ เจอาหาร
เย้
เจนม
ไม่ได้
เจนม
ไม่ได้
พี่วินน้ำไม่มีจานเลย จานไปไหน
จาน จานผมมีครับ จานเนาะ
ใช่
แต่ผมไม่ให้เลยอะผมน้องกินนมเลย
โอ้
นม ในกระเป๋า นมถือ
น้องถือ ขอเอาแก้ว
เอาปังไปครับ
โอเคครับ ค่ะเอาช็อกโกแลตเลยครับ ขอเอาช็อกโกแลต ขอเอาช็อก
ช็อกโกแลตหมดครับ
อยากกินช็อกโกแลตครับ
ช็อกโกแลตหมดไม่ใช่นี่กาแฟ กาแฟนี่กาแฟ นี่กาแฟ
อยากกินนมจัง ไปเอานมดีกว่าไปเอานมเทดีกว่า พ่อน้อง อยากซื้อช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตไม่มีช็อกโกแลตหมด ไม่ใช่นี่กาแฟ
ขอเอากาแฟ หน่อยครับ
ไม่ได้เออขนมปังไหม
เอา อยากกิน ใส่กระเป๋าจัง
เดี๋ยว
อยากเอาใส่กระเป๋า
เอาตังไป
โอเคครับ
เอาตังค์ให้ผม เอาตังมาเอาตังมา
โอเคครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ตังนี้
ตังอะไร
สีเขียว
สีเขียวเหรอ
เอาหมดเอาตังอันนู้นมา เอานี้ไป เอานี่มา
โอเคเข้าไป เวน เวนน้องจัด ใส่ไป ช้อน
เอาอะไรอีกไหม
เอา
เอานี่ไป
โอเค ครับ
เอาอีกไหม
เอาอีกครับ
เยอะๆเลยเหรอ
เอาเอาให้หมดเลยครับ เอาอันนี้ด้วยครับ
โอเค
เอาให้หมด เอาให้หมดเลยครับถ้านั้นเอา ไดโนเสาร์ นั้นเอาไดโนเสาร์มา ว้าวนั่น โอ้ย โอ้ย <laughs> ฮิฮิ